ดีเบตสำคัญขนาดไหน มันชี้ชะตาได้เลยนะครับว่า ใครจะมาเป็นผู้นำประเทศผ่านทางจอทีวี วันที่ ยี่สิบหก กันยายน ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โลกได้เห็นการดีเบตประธานาธิบดีสหรัฐครั้งแรก ที่ถ่ายทอดสดทางทีวี มุมน้ำเงินคือจอห์น เอฟ เคนเนดี และมุมแดงคือริชาร์ด นิกสัน ต้องเผชิญหน้ากันต่อหน้ากล้องโทรทัศน์ในสตูดิโอ ก็เป็นสิ่งที่ใหม่มากในยุคนั้นนะครับ แม้เนื้อหาในการพูดจะสูสีกัน แต่ภาพลักษณ์บนหน้าจอกลับสร้างความแตกต่าง เคนเนดีดูสดใหม่มั่นใจ ในขณะที่นิกสันดูอ่อนแรงและไม่พร้อมแถมเหงื่อแตกอีกต่างหาก นี่แหละครับที่ทำให้ผู้สมัครการเมืองทั่วโลก ต้องให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์ การสร้างแบรนด์บนหน้าจอ และแน่นอนครับ ผู้ชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐก็คือจอห์น เอฟ เคนเนดี เขาเป็นประธานาธิบดีคนที่ สามสิบห้า ของสหรัฐอเมริกา และก็ยังเป็นประธานาธิบดีที่อายุน้อยที่สุดด้วย เห็นไหมครับว่าดีเบตนั้นสำคัญขนาดไหน